วินเชสเตอร์คานเหวี่ยงค่ะสายดึกดำบรรพ์นะคะ สายเก่าแก่ มีอายุราวๆ 49 หรือว่า 50 ปีมาแล้วนะคะ มันจะคลาสสิกมากนะคะ ปืนเก่าแก่ร่วม 50 ปีจะเป็นยังไงบ้าง เรามาขึ้นลำกันก่อนนะคะ พร้อม นุ่มมาก โอ้ สวัสดีค่ะ Naaming Kotchanok ค่ะ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจนะคะ สายดึกดำบรรพ์นะคะ สายเก่าแก่นะคะ นั่นก็คือปืนนะคะ โบราณสมัยคุณปู่ คุณทวด คุณตานะคะ ซึ่งปืนกระบอกนี้นะคะ มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 แล้วนะคะ มันก็คือปืนคานเหวี่ยงนะคะ เป็นขนาด .44-40 นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเฮ้ยมันเหมือน.44 หรือเปล่านะคะ ก็คือว่าไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือกระสุนนะคะที่มากับปืนนะคะเนี่ยมีอายุราวๆ 49 หรือว่า 50 ปีมาแล้วนะคะ กระสุนมันก็จะเขอะๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้เนาะเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกระสุนนะคะ และนี่ก็คือขนาดกระสุน .44-40 วินนะคะ มีอายุ 49-50 ปีมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำอิงเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่เป็นขนาด .44 เรมิงตันนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงมาลองกับปืนให้ดูนะคะ อันนี้คือปืนตัวใหม่ที่น้ำอิงเพิ่งได้มานะคะ นั่นก็คือ Anaconda นะคะ.44 แมกนัมนะคะลำกล้อง 8 นิ้วนั่นเองนะคะ เราลองเอากระสุนนะคะของคุณปู่นะคะ มาใส่นะคะ อันนี้.44-40 วินนะ ลองเอาใส่รูเนี่ย มันใส่ไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นกระสุนของมัน.44 แมกนัมอ่ะ มันจะใส่ได้พอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใส่คือแบบยิงไม่ได้อะค่ะ คือติดแน่นอน ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เอามาใส่ อันนี้ไม่ได้เช่นกันนะคะ ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำอิงเคยลองใส่แล้ว แล้วก็ต้องพาไปงัดออกนะคะ มันติดนะคะ ยิงไม่ได้เลยนะคะซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะคะ อย่าเข้าใจผิดสำหรับตัวนี้นะคะ มันจะเป็นวินเชสเตอร์นะคะลำกล้องแปดเหลี่ยมนะคะ วิธีการใช้งานมันก็จะอย่างนี้ค่ะ มันจะคลาสสิกมากนะคะ เหมือนกับ ตัวที่น้ำอิงเคยมีนะคะที่บ้านนะคะ นั่นก็คือวินเชสเตอร์คานเหวี่ยงนะคะ.357 แมกนัมนะคะ ตัวนั้นก็เป็นลำกล้องแปดเหลี่ยมเช่นเดียวกันนะคะแต่ตัวนี้มันเป็นปืนแบบเก่าแก่นะคะ ที่เขาใช้งานจริงๆ เขาเอาไว้เข้าป่าล่าสัตว์จริงๆนะคะ สมัยแบบ ถ้าใครได้อ่านนิยายเพชรพระอุมาก็จะรู้นะคะ ซึ่งลูกกระสุนนะน้ำอิงคิดว่ามันน่าจะไม่มีขายในบ้านเราแล้วนะคะ เพราะว่าเนี่ยเจ้าของเขาเอาติดมาให้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะขออนุญาตนะคะ ยิงให้ดูนะคะสัก3นัดเนาะเพราะว่าน้ำอิงเกรงว่ายิงหมดเดี๋ยวเขาจะไม่มีลูกติดปืนนะคะ ก็ขอพี่ชายมารีวิวนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงมาลองยิงให้ดูแล้วกันนะคะ ทุกคนปะ น้ำอิงจะใส่กระสุนนะคะ วิธีการใส่นะคะ ก็เหมือนกับตัวปืนของน้ำอิงตัว 357 แมกนัมนั่นแหละคันเหวี่ยงเหมือนกันเลยใส่ข้างๆนะคะ ก็ดันใส่เข้าไปนะคะ นิ้วยัดเข้าไป ใส่สัก3นัดนะคะ ขอยิงสัก3นัดพอนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพี่ชายจะไปหาซื้อกระสุนได้ที่ไหนนะคะ <laughs> โอเค3นัดอ่ะเดี๋ยวขอป้องกันหูแป๊บนึง หูฟังนี่ดีนะแท็กแบน โอเค ตาพร้อมหูพร้อมมา ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการยิงกันนะคะ อยากรู้ว่า recoil ของ .44-40 นะคะปืนเก่าแก่ร่วม 50 ปีจะเป็นยังไงบ้าง เรามาขึ้นลำกันก่อนนะคะ พร้อม ยิงแผ่นเหล็กก่อนนะคะ นุ่มมาก ลูกเสีย เขม่า <laughs> คือ โอ้ดีที่ใส่แว่นตานะคะ ทุกคนคะ ปรากฏว่านัดที่2นะคะ ยิงไม่ได้นะคะ ยิงแล้วมันแชะนะคะ เพราะว่าลูกมันนานเกินนะคะ <laughs> ดูดิ ดินปืนยังอยู่ข้างในอยู่เลย เดี๋ยว เรา ลองมาเทออกนะ โอ้ หัวกระสุนมันก็ติดอยู่ข้างในนะคะ ทุกคน ติดอยู่ในลำกล้องข้างใน เดี๋ยวขอทำการเอาหัวกระสุนออกก่อนแล้วกันเนาะ
A few minutes later.
ทุกคนเราจะทำการกระทุ้งหัวกระสุนออกนะคะ เดี๋ยว เอาเหล็กแหย่เข้าไปนะคะ คิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างใน นี่ ว้าว โอ้โห นี่ค่ะทุกคน หัวกระสุน <laughs> อย่างนี้เลย ก็คือมันน่าจะเกิดจากกระสุนน่ะ มันเก็บมาน่าจะอย่างที่มิงบอกเนาะ 40-50 ปีมาแล้วนะคะ มันก็เก่านะคะ ทีนี้มันก็ยิงออกบ้าง แตกบ้าง ไม่แตกบ้าง อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามายิงให้ดูใหม่นะคะ นัดที่2ป่ะ เดี๋ยวใส่ไปอีกนัดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวยิงแตงโมนะคะ โอเค โอ้ เละตุ้มเป๊ะ โอ้โห แตงโมลูกใหญ่ใช้ได้เลยนะคะเมื่อกี้ เละมาก นี่ถ้าอยู่ใกล้ช้างปางช้างแถวนี้เนี่ยเอาไปให้ช้างกิน สุดยอด รีคอยนุ่มมากเหลือเชื่อ ก็อย่างที่บอกนะคะเอาใจนะคะสายดึกดำบรรพ์สายเก่าแก่นะคะก็ขนาด .44-40 วินนะคะซึ่งหายิงได้ยากมากและหาดูได้ยากมากนะคะเป็นปืนสมัยคุณปู่เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากให้น้ำอิงเนี่ยไปหาปืนอะไรมานะคะให้น้ำอิงยิงอะไรนะคะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปรัวๆได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำอิงจะมาอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วจะเอามาพิจารณาและทำเป็นคลิปถัดไปนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ